พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงปู่สน เขมิโย วัดอรัญญานาโพ บ้านนาโพ หมู่ที่แปด ตำบลโพนสว่าง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม พระเกจิชื่อดังห้าแผ่นดินแห่งเมืองนครพนม มีความเชี่ยวชาญด้านวิปัสสนากรรมฐาน และวิทยาคมอันเข้มขลัง เป็นลูกศิษย์สืบสายธรรมจากหลวงปู่ศรีทัต ญาณสัมปันโน วัดท่าอุเทน อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม อดีตพระเกจิสองฝั่งโขง ที่มีชื่อเสียงเลื่องลือ หลวงปู่สน มีนามเดิมว่า สน โคตบิน เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ที่บ้านนาโพ ตำบลศรีสว่าง อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เป็นบุตรคนโตในจำนวนชายหกคน หญิงสี่คน เมื่อครั้งอายุ สิบแปด ปี นอนตะแคง ในท่าพนมมือ สองข้างหนุนศีรษะ ผู้เฒ่าผู้แก่ทักว่าจะไม่ได้ครองเรือนเช่นคนทั่วไป แต่จะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต อายุ ยี่สิบ ปี ญาติถึงแก่กรรม บิดาจึงให้บวชหน้าไฟ และอุปสมบทในคราวเดียวกัน ที่วัดศรีชมชื่น ตำบลโพนสว่าง อำเภอศรีสงคราม โดยมีหลวงพ่อแก้วเป็นพระอุปัชฌาย์ หลวงพ่อเกศเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และมีหลวงพ่อเกิดเป็นพระอนุสาวนาจารย์ จากนั้นเดินธุดงค์ประจำพรรษา ที่อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร อำเภอโพนสวรรค์ และอำเภอท่าอุเทน นานแปดพรรษา ช่วงที่จำวัดอยู่ที่วัดพระธาตุท่าอุเทน ปวารณาฝากตัวเป็นศิษย์หลวงปู่ศรีทัต ญาณสัมปันโน พระเกจิชื่อดัง ผู้สร้างพระพุทธบาทบัวบกในยุคนั้น ก่อนที่จะเดินธุดงค์ไปจำพรรษาที่วัดพระพุทธบาทบัวบก อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี และจังหวัดหนองคายตามลำดับ ก่อนข้ามแม่น้ำโขงไปที่แขวงเวียงจันทร์ สปป.ลาว นานสองพรรษา และธุดงค์ไปที่ภูควายอีกสี่พรรษา นั่งปฏิบัติธรรมท่ามกลางสัตว์ป่าดุร้าย เช่น หมี เสือโคร่ง จากนั้นธุดงค์ไปในภาคเหนือของไทยเจ็ดจังหวัด และภาคกลางอีกเจ็ดจังหวัด จนมาถึงจังหวัดนครราชสีมา และกลับมายังบ้านเกิด เพื่อโปรดบิดามารดาและญาติพี่น้อง หลังจากนั้นเดินทางไปสร้างวัดและจำพรรษา ที่บ้านเปงจาน อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย กระทั่งทราบข่าวบิดาป่วย จึงเดินทางกลับมายังบ้านนาโพ เพื่อดูแลอาการ และได้สร้างวัดอรัญญานาโพ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า อยู่จำพรรษาจนถึงปัจจุบัน หลวงปู่เป็นพระที่มีความสมถะใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย เวลาเดินธุดงค์จะไม่มีทรัพย์สินมีค่าติดตัวไป ไม่สวมรองเท้า และบิณฑบาตก็รับแต่พอฉันในแต่ละมื้อเท่านั้น ไม่เก็บสิ่งของมีค่า ยึดมั่นในพระธรรมวินัย จะคอยอบรมลูกศิษย์อย่าประมาทในศีล มักน้อย สันโดษ เป็นอยู่ง่ายๆ กินแต่น้อย ไม่สะสมสิ่งของ จนเป็นที่เคารพเลื่อมใสศรัทธา นอกจากจะเป็นผู้ชำนาญการด้านพระปริยัติและวิปัสสนากรรมฐาน ยังเป็นผู้ทรงเวทวิทยาคมอีกรูปหนึ่ง ครั้งหนึ่งจากคำบอกเล่าของชาวบ้านที่พบหลวงปู่สนกำลังออกบิณฑบาตเกิดฝนตก แต่ปรากฏว่าเม็ดฝนไม่ถูกตัวหลวงปู่ ทั้งที่หลวงปู่สนก็ออกเดินบิณฑบาตไปตามปกติ แต่ฝนตกตามหลังไป แต่ไล่ไม่ทันตัวหลวงปู่ ชาวบ้านก็เลยเรียกขานท่านว่า ฝนไล่ไม่ทันหลวงปู่ หลวงปู่สนหลังจากสร้างวัดอรัญญานาโพ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า แล้ว ยังสร้างโรงเรียนอีกห้าแห่ง และตึกอาพาธสงฆ์ที่โรงพยาบาลศรีสงคราม ศาลาการประเรียน วัด กุฏิ อีกหลายแห่ง พร้อมตั้งมูลนิธิหลวงปู่สน สนับสนุนทุนเรียนดีแต่ยากจน เมื่อเข้าสู่วัยชราจึงกลับมาจำพรรษาที่วัดบ้านเกิด แต่ด้วยสังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง หลวงปู่อาพาธด้วยโรคเส้นเลือดในสมอง ก่อนนำตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลศรีสงคราม เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนปี ห้าเก้า แต่อาการไม่ดีขึ้น จึงส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนครพนม จากนั้นจึงส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นนานสองเดือน ก่อนกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลศรีสงคราม กระทั่งละสังขารอย่างสงบเมื่อเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาที ในวันที่ ห้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สิริอายุ หนึ่งร้อยแปด ปี พรรษา แปดสิบแปด ท่ามกลางความเศร้าโศกเสียใจของศิษยานุศิษย์ทั่วประเทศ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่